สวัสดีค่ะ หนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีมีนประจำวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับพลังงานบวกนะคะ การพัฒนาไปอย่างรวดเร็ว การมีเรื่องตื่นเต้นเซอร์ไพรส์เกิดขึ้น นำไปสู่สิ่งที่ดีกว่าเดิมนะคะ ด้านการงานก็ดึงดูดความเจริญก้าวหน้า เติบโตขยับขยายใครที่อยากขยายกิจการเปิดสาขาในสถานที่ต่างๆ หรือการเดินทางไกลทางใกล้นะคะ การต่างประเทศ ถ้ามีการวางแผนเป็นขั้นเป็นตอน ก็เหมาะนะคะ ส่วนท่านที่เป็นนักเรียนนักศึกษาก็มีโอกาสได้รับผิดชอบงานมากขึ้น มีผลการเรียนที่ดีขึ้น การเงินสัปดาห์นี้เหมาะกับการขยับขยายนะคะ มีโอกาสได้โบนัส ค่าคอมมิชชั่น หรือได้รับผลตอบแทนที่คุ้มค่ากับการรอคอย ด้านสุขภาพ พร้อมทั้งร่างกายจิตใจ ก็เหมาะกับการให้กำเนิดบุตร การดูแลคนรอบข้างรอบตัวเรื่องสุขภาพอีกด้วย คนโสดสัปดาห์นี้ดึงดูดเรื่องการชู้สาวนะคะ พบรักกุ้มกิ่ม หรือการมองหาคู่ การบริหารเสน่ห์ โปรยเสน่ห์เป็นต้น ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักมีความมั่นคงลงตัว อาจจะมีการต่อเติมตกแต่งบ้านเรือนร่วมกันในสัปดาห์นี้ หรือการซื้อของชิ้นใหญ่นะคะ ส่งท้ายปลายปีร่วมกันเกิดขึ้นได้ สำหรับชาวราศีมีนค่ะ คุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วย และพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ